ข่าวประคับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ กระแสเด้งพอชก่อนจบซีซั่นแรงทำผีหูผึ่งเลยนะ โดยทางมาริซิโอโปเชตติโน่นะผมอาจจะไม่ได้รับโอกาสในการคุมปารีสแซงต์แชร์แมงไปจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เพราะภายในองค์กรนั้นเต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำ ซึ่งพอกระแสนี้แพร่ออกมาทางแมนยูก็ค่อยๆทำท่าจีบนะฮะ หวังจะแต่งตั้งสู่บอสฟูลไทม์ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ โดยการรายงานจากทางเตเลฟุตสื่อของคุณภาพเมืองน้ำหอม บอกว่าบอร์ดของทางเปเชพิจารณาเด้งพอชหากไม่สามารถนำทัพกรุยทางผ่านมาดริดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกในช่วงปลายเดือนนี้ได้สำเร็จ และคนที่ทางผอ.กีฬาเลโอนาร์โดนะฮะจีบนั้นคอยท่าเอาไว้แล้ว ก็คือซีดินซีดานเทรนเนอร์ว่างงานนับจากทางแยกทางกับทางราชชุดขาว ซึ่งสั่งสมบารมีมากพอ ปราบแข้งอีโก้จัดอย่างทางเนย์ม่าร์จูเนียร์ เรเนเมสซี่ และก็อาจจะมีส่วนช่วยให้คิเลียนเอ็มบัปเป้ต่อสัญญาใหม่เล่นที่ปาร์คเดอะแพงในครั้งนี้ หากโปเชตติโน่ไร้สังกัดก็จะเข้าทางปีศาจแดง เนื่องจากประทับใจกับบอสรายนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ปลุกปั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์ ดังนั้นพร้อมจะส่งทีมงานทาบทามทันที เพื่อจะเตรียมรับไม้ผัดนะฮะจากการรักษาการผู้จัดการทีม รับรังนิกตอนสิ้นซีซั่นปัจจุบันนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซอแววจะปิดฉาก ย้อนสถิติกรีนวูดทุกนัดกับทางแมนยูก่อนถูกตั้ง สี่ ข้อหาหนักในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาย้อนสถิติในการลงสนามทุกนัดของเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งที่กำลังใกล้จะเป็นดาวดับเต็มทีแล้วของแมนยูก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะตั้ง สี่ ข้อหาหนักทำร้ายร่างกายบังคับขืนใจล่วงละเมิดทางเพศและก็ขู่ฆ่าเฮเรียสลอฟสันแฟนสาวของตนเองทางนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยที่กลายเป็นประเด็นร้อนในเชิงลบมาจากทางเฮเรียสลอฟสันออกมาเผยภาพและก็คลิปเสียงนะฮะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่บ่งบอกได้ว่าถูกเมสันกรีนวูดพยายามจะขอมีความสัมพันธ์ทางเพศด้วย ซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นถูกพูดถึงหรือว่าถึงหูเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาสอบสวนก่อนจะตั้งข้อหาแข้งไว้สิบปีรายนี้รวมแล้ว สี่ ข้อหาในเวลานี้ และนี่คือสถิติในการลงสนามทุกนัดทุกรายการของนักเตะก่อนจะถูกควบคุมตัวในครั้งนี้ ซึ่งสถิติทุกนัดที่ผ่านมาของเมสันกรีนวูดกับทางแมนยูนั้น งานนี้ทางภารกิจลงเล่นทั้งหมด แปดสิบสาม นัด ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์กับ สาม ใบเหลือง เวลาในการลงสนามทั้งหมด สี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า นาที ส่วนในเกมทางภารกิจนั้นชุด ยู สิบแปด ปี ลงเล่นทั้งหมด สามสิบ นัด ทำได้ สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์และก็ หนึ่ง ใบเหลือง เวลาในการลงสนาม สองพันสองร้อยแปดสิบสาม นาที เกมยูฟ่ายูโรปาลีกลงเล่นทั้งหมด สิบแปด นัด ทำไปทั้งหมด หก ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ และก็ศูนย์ใบเหลือง เวลาลงสนาม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นาที ต่อมาก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลงเล่น สิบ นัด ยิงไปทั้งหมด สอง ประตู กับอีก สาม แอสซิสต์ กับอีก หนึ่ง ใบเหลือง เวลาลงสนามอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก นาที ต่อมาก็จะเป็นเกม เอฟ เอ คัพ ลงเล่นทั้งหมด สิบ นัด ทำไปทั้งหมด สาม ประตู กับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ศูนย์ใบเหลือง เวลาลงสนาม เจ็ดร้อยสามสิบหก นาที ต่อมาเป็นเกม อี เอฟ แอล คัพ ลงเล่นทั้งหมด แปด นัด ทำไป สอง ประตู กับอีก สอง แอสซิสต์ ทำไป ศูนย์ใบเหลือง เวลาในการลงสนาม สี่ร้อยยี่สิบแปด นาที ต่อมาก็เกมทางภารกิจ สอง นะฮะ ลงเล่นทั้งหมด เจ็ด นัด ทำไป สี่ ประตู กับอีก สอง แอสซิสต์ เวลาในการลงสนามทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบสอง นาที ต่อมายูฟ่ายูธลีก ลงเล่นทั้งหมด ห้า นัด ทำไปทั้งหมด ห้า ประตู กับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ หนึ่ง ใบเหลือง เวลาในการลงสนาม สี่ร้อยสี่สิบห้า นาที ต่อมา เอฟ เอ ยูธคัพ ลงเล่น สาม นัด ทำไป สาม ประตู กับอีก ศูนย์ แอสซิสต์ ศูนย์ ใบเหลือง เวลาในการลงสนาม สองร้อยยี่สิบห้า นาที ต่อมาก็จะเป็น อี เอฟ แอล Trophy ลงเล่น หนึ่ง นัด หนึ่ง ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ ศูนย์ ใบเหลือง เวลาลงสนาม เก้าสิบ นาที ต่อมาก็จะเป็นเกมทางภารกิจ ยู สิบแปด ปี Final Stage ลงเล่น หนึ่ง นัด ศูนย์ ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ ศูนย์ ใบเหลือง เวลาในการลงสนาม เก้าสิบ นาที ซึ่งสรุปผลงานในการลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นัด เจ็ดสิบเก้า ประตู ยี่สิบสี่ แอสซิสต์ หก ใบเหลือง ศูนย์ ใบแดง เวลาในการลงสนาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นาทีในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร จะปิดฉากอยู่ไหม งานนี้ต้องรอลุ้นกัน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดโปรแกรมแมนยูเตะถี่ยิบ เจ็ด นัดเดือนแห่งความรัก โดยเปิดโปรแกรมเตะในเดือนกุมภาพันธ์ของแมนยูนะฮะ หลังมีคิวฟาดแข้งถึง เจ็ด นัด รวมทั้งชนแอตเลติโกมาดริดในถ้วยแชมเปี้ยนลีกกันอีกด้วย ซึ่งทางราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนยูจะต้องนำทัพปีศาจแดงลงเล่นถึง เจ็ด เกม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลังมีโปรแกรมเพิ่มเข้ามาจากนัดที่โดนเลื่อนไป เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งในเวลานี้แมนยูนั้นรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนในเกมทางภารกิจ โดยมีทั้งหมด สามสิบแปด แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด นำเวสต์แฮมทีมอันดับที่ ห้า แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้น แต่ขุนค้อนลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัดในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมเตะทั้ง เจ็ด นัดของปีศาจแดงในช่วงเดือนแห่งความรักนั้น มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผมวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พบกับทางบิดเดิลสโบ นัดเหย้าศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พบเบิร์นลีย์นัดเยือน เกมทางภารกิจ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พบเซาแธมป์ตัน นัดเหย้า เกมทางภารกิจ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พบไบรตัน นัดเหย้า เกมทางภารกิจ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พบกับทางบรีด นัดเยือน เกมทางภารกิจ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พบกับทางแอตเลติโกมาดริด นัดเยือน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดแรก และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พบกับทางวัตฟอร์ด นัดเหย้า ในเกมทางภารกิจในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เนวิลขอโทษไรซ์หลังเคยวิจารณ์แรงว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในโลกฟุตบอลในครั้งนี้ โดยงานนี้ผมแกรี่เนวิลนะฮะตำนานแบ็คขวาของทางแมนยูออกมากล่าวความขอโทษต่อดีแคนไรซ์หลังจากที่เคยวิจารณ์ไปเมื่อหลายปีก่อนว่ายอดกัปตันทีมเวสต์แฮมคนนี้จะไม่ประสบความสำเร็จในภารกิจในครั้งนี้ โดยต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ไบรท์นั้นถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ขณะที่มีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเนวิลนั้นเคยมองว่าเด็กคนนี้ถูกประเมินศักยภาพเอาไว้สูงเกินไปและจะไม่สามารถพัฒนาขึ้นเป็นดาวดังได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อวันเวลาล่วงเลยมาจนถึงไบรท์เนี่ยมีอายุทั้งหมด ยี่สิบสาม ปีอยู่ณปัจจุบันเขากลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดีที่สุดของวงการลูกหนังอังกฤษไปแล้วเป็นกัปตันหนุ่มที่มีความสำคัญสูงสุดของทัพขุนค้อนและก็ยังเป็นเสาหลักของทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาช่วงกลางปีที่ผ่านมานี่อีกนะครับ โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้นั้นผมรู้ซึ้งแล้วว่าไม่ควรตัดสินใครเร็วเกินไปจากคติส่วนตัวด้วยความที่ผมเติบโตขึ้นจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วคอยผันตัวมารับหน้าที่ผู้วิเคราะห์เกมลูกหนังหลังแขวนสตั๊ด ฉะนั้นจึงค่อนข้างเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแรกที่รู้สึกได้แล้วว่าใช้สิ่งนั้นในการทำงานมาโดยตลอดจนกระทั่งดีแคนไรซ์แสดงเห็นแล้วว่าอย่าตัดสินใจอะไรใครแค่ห้านาทีแรกที่เรารู้จักกันเท่านั้น ผมกล้าพูดได้เลยว่ามุมมองที่มีต่อไรซ์ได้เปลี่ยนไปจากสมัยวิจารณ์ที่เขาเป็นดาวรุ่งแบบคนละขั้วนะซึ่งเขาจริงๆแล้วปัจจุบันเด็กคนนี้เพิ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นแต่เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในลีกไปเป็นที่เรียบร้อยเขาคือกัปตันทีมที่มีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่มีความมั่นใจมีความถ่อมตัวและก็ทำทุกอย่างด้วยความเรียบง่ายเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของทีมและทั้งหมดก็คือความพิเศษในที่คุณไม่มีทางหาได้จากคนรุ่นเดียวกันอีกแล้วบนโลกใบนี้โดยล่าสุดทางดีแคนไบรท์เนี่ยตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทางแมนยูซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นก็มีใจให้ทัพปีศาจแดงไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่จากการรายงานของสื่อหลักในประเทศอังกฤษนั้นยืนยันแล้วว่าเขามีค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟานเดอร์บิกเผยปรึกษาไฮติงก้าก่อนจะเลือกร่วมทัพเอฟเวอร์ตันในครั้งนี้ โดยดอนนี่ฟานเดอร์บิกกองกลางตัวใหม่ของทางเอฟเวอร์ตันยืนยันแล้วว่าเขาได้มีการคุยกับทางจอห์นนี่ไฮติงก้าก่อนตัดสินใจจะย้ายมาเล่นแบบยืมตัวจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งฟานเดอร์บิกวัยสี่ปีรายนี้ก็ย้ายมาร่วมงานกับทางเอฟเวอร์ตันในแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยเขายอมรับได้ว่าคุยกับทางจอห์นนี่ไฮติงก้าเพื่อนร่วมชาติที่เคยลงเล่นกับทางเอฟเวอร์ตันมาก่อนที่จะตัดสินใจเลือกย้ายทีมในครั้งนี้ ตอนนี้ผมขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตอนอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี จอห์นนี่กลับมาเล่นในทีมในช่วงท้ายอาชีพของเขา เราได้ลงเล่นด้วยกัน และเขาก็ขยับขึ้นไปรับงานโค้ช ดังนั้นทุกวันนี้ผมยังคงติดต่อกับเขา รวมไปถึงก่อนจะเลือกสัญญากับทีม ผมก็ได้สอบถามเขาถึงเรื่องของเอเวอร์ตัน และเขาก็บอกว่าเขามีความสุขมาตลอดการเล่นที่นี่ เช่นเดียวกับเรื่องที่ว่าแฟนบอลของทีมมีอารมณ์ร่วมกับทีมอย่างยิ่งใหญ่ และก็สนับสนุนทีมมาโดยตลอด บรรยากาศในกุยสันพาร์คสุดยอดมากเลยนะ นอกจากนี้เอเวอร์ตันเคยมีนักเตะดัชหลายคนมาเล่นที่นี่ และผมเองก็ติดตามผลงานของทีมมาเหมือนกัน ดังนั้นผมคิดว่าผมรู้จักสโมสรดีพอสมควรนะ ผมคิดว่าทีมสามารถขยับอันดับได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะเรานั้นมีศักยภาพในการทำมันให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ